ครับการสร้างข้อความเนยแข็งจากโปรแกรม Photoshop ครับ เปิดโปรแกรม Photoshop นะครับ ไปที่ไฟล์เลือก New ก็สร้างไฟล์ใหม่ขนาด 800 พิกเซลคูณ 600 พิกเซล Resolution 72 นะครับ Pixel per inch นะครับ ก็ Background เป็น White ครับ Color Mode เป็น RGB Color 8 bit โอเคครับ <coughs> ก็ ก่อนอื่น ก็เปิด layer นะครับ ไม่เห็นชัดๆกด F7 นะ ถ้าไม่เห็น เพิ่ม layer ขึ้นมา1 layer ครับ พิมพ์ข้อความ เป็นฟอนต์ที่ต้องการนะครับใช้ฟอนต์ ในที่นี้ใช้ฟอนต์ DSN เยาวราชเป็นลักษณะเหมือนภาษาจีนนะครับใช้ Move Tool จับขยับออกมาตรงกลาง นะครับก่อนที่จะทำข้อความให้คลิกขวานะครับคลิกขวาที่ layer เนยแข็ง เลือก Rasterize Type นะครับ หรือ Rasterize Layer นะครับคลิก มันจะมีลักษณะด้านล่างเป็นโปร่งใส นะครับแล้วก็เริ่มทำได้เลย โดยวิธีการคลิกที่ Elliptical Marquee Tool นะครับเป็นวงกลม ก็ ตั้งวงกลมแล้วก็กด delete ลบได้เลยนะครับ ให้กัดเฉพาะภายนอก ก็กัด ไปครับ ลบไปเรื่อย เดี๋ยวเรา <coughs> จะมีกัดนอกกัดใน ก็กัดข้างนอกก่อน ประมาณนะ ก็ลักษณะ นะครับ โอเคก็ได้นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ให้ ดับเบิลคลิก ที่ layer เนยแข็งครับ เลือก ที่ Gradient Overlay เลือกสีครับเป็นสี เหลืองเนยแข็งครับ ใกล้เคียงนะครับไปที่ Drop Shadow ครับ เป็นเงาเลือกเงา Drop Shadow นะครับ เป็น สีกับ6 เป็นเงาลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ เลือก layer เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ครับ เราจะทำ เป็นเนยแข็งเป็นหลุมข้างในนะครับ ให้กด Shift ค้างไว้ครับแล้วก็ทำหลุม มันจะได้เป็นวงกลม หลายๆอัน หลังจากนั้นก็ ไปที่ Edit ครับเลือก Fill ครับ เลือก Use Color ครับ แล้วก็เลือกสีที่เป็นสีเนยแข็งครับก็เป็นสีเหลือง ครับปรับ ความเข้มตามนี้นะครับโอเค โอเคครับได้สีที่ปรากฏอยู่ในวงกลม แล้วดับเบิลคลิกครับที่ Layer เลือก Inner Shadow นะครับเพื่อที่ทำให้เป็นลักษณะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ครับเอาเป็น น้อยหน่อยก็ได้4กับ4แล้วกันนะครับโอเค คลิกบริเวณด้านนอกนะครับก็จะได้เป็น ข้อความเนยแข็ง ที่มีหลุม แบบนี้ครับ ถ้าอยากได้ background สวยงามก็ เปลี่ยน background ด้านหลังได้นะครับโอเคครับ ต่อไปก็บันทึกครับ บันทึก Save As เป็น JPEG ก็ได้ครับเพื่อเก็บไว้ ใช้งาน ครับเสร็จสิ้นครับ